สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับสวัสดีสำหรับวันที่อากาศแสนจะสบายนะครับในเช้าวันนี้มาชมบอนสีสวยๆกันนะครับวันนี้มีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์มาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับจับต้นไหนได้แบ่งในราคาถูกก็จะแบ่งให้ เอฟ ซี ทันทีเลยนะครับบอนสีต้นนี้นะครับเป็นบอนสีของสวนเราเองนะครับชื่อว่ามณีพันล้านนะครับว้าวของเขาด่างสวยมากๆเลยนะครับผมทำจำนวนแล้วนะครับนี่เป็นบอนสีเรียกว่าไม้มีดแรกนะครับต้นนี้ก็จะเป็น แยกหน่อล้วนๆเลยนะครับใครสนใจบอนสีนะครับมณีพันล้านนะครับนี่ แบ่งพิเศษเลยนะครับนี่ต้นละสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับต้นนี้บอนต้นนี้นะครับด่างสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้มีชื่อว่าหลวงตาเมืองนะครับใครสนใจเป็นไม้แยกหน่อนะครับใครสนใจหลวงตาเมืองต้นนี้พิเศษใน
และต้น สามร้อยบาท
อี พี นี้เท่านั้นนะครับย้ำว่าพิเศษจริงๆนะครับให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับนี่หลวงตาเมืองแผงสวยเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับใครสนใจทักสอบถามกันเข้ามาได้ที่เพจสวนคุณกวางหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่เราขึ้นให้ไว้นะครับแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับบอนสีต้นนี้นะครับมีนามว่าราชาวดีเป็นบอนปลาคาร์ฟนะครับใบกลมสวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นลายของเขาไหมครับและอยากบอกว่าเราแบ่ง เอฟ ซี พิเศษนะครับใน อี พี นี้ราชาวดีบอนใบกลมปลาคาร์ฟนะครับเราให้ เอฟ ซี ทุกท่านไปเลยครับสองร้อยห้าสิบส่งฟรีวันนี้นะครับจัดไปเลยครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางทุกๆท่านนะครับและสำหรับบอนแรปีหกสี่นะครับทุกบ้านต้องมีแน่นอนนะครับแต่ว่าความงามของเขาก็จะ สวยในแต่ละหน้าด้วยนะครับอยากเก็บสะสมให้ได้ครบหลายๆหน้าเหลือเกินนะครับต้นนี้มีนามว่าเพชรเจ็ดสีนะครับเป็นบอนที่สวยมากนะครับใบนี้ฮาร์ปเลยนะครับใครอยากได้เพชรเจ็ดสีนะครับต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันนะครับเราให้พิเศษเลยนะครับ อี พี นี้นะครับเพชรเจ็ดสีไม้แยกหน่อสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับจัดไปเลยนะครับว้าวแอดมินส่งมาแล้วนะครับตอนนี้สวยมากๆนะครับเป็นบอนกาบที่ขายดีนะครับ ก็ไม่ค่อยแบ่งกันนะครับแต่ว่าเราจะแบ่งนะครับ <laughs> นี่คือตะเคียนทองเป็นไม้แยกหน่อนะครับเราแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ตะเคียนทองหนึ่งร้อยบาทใครสนใจก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ไม้แยกหน่อตะเคียนทองเหลืออยู่ทั้งหมด หกต้นนะครับนี่ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับและต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับนี่ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกของเพชรสุวรรณโชติเห็นไหมฮะ ด่างสวยมากๆเลยลูกไม้นะครับตอนนี้คนนิยมตามหากันนะครับตัวนี้ด่างสวยจริงๆนะครับใครอยากได้ลูกไม้ต้นนี้แบ่งพิเศษเลยนะครับผมสองร้อยรวมส่งจัดไปเลยนะครับนี่เอาไปตั้งชื่อเองเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับและต้นนี้ชื่อว่ามณีมรกตนะครับ ก็แม่ด่างนะครับแต่ว่าลูกก็ยังเป็นลุ้นด่างอยู่นะครับใครสนใจนะครับเราให้หนึ่งร้อยบาทนะครับมณีมรกตนะครับสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสีสวยมากๆเลยนะครับ ว้าวนะครับ ตอนนี้บอนสีสวยๆนะครับ ออกมาจากตู้แล้วนะครับ ต้นนี้มีนามว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับ รัตนรุ่งเรืองเป็นไม้แยกหน่อนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากระถางนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับ ด่างด้วยนะครับ นี่บอกเลยนะครับ ใครสนใจรัตนรุ่งเรืองใครยังไม่มีต้องรีบเก็บนะครับ ผมแบ่งให้นะครับ ไม้แยกหน่อนะครับสำหรับ อี พี นี้เท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งฟรี เป็นไม้หน่อนะครับ รัตนรุ่งเรืองราคายังตามหากันอยู่เลยนะครับ บอกได้เลยครับว่าจึ้งแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งฟรี รัตนรุ่งเรืองด่างๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ เออแม่นี้จะเป็นหน้าออกส้มๆด้วยนะครับ พิเศษด้วยนะครับ ต้นนี้มีนามว่าศิลานักปราชญ์นะครับ ก็เป็นไม้แยกหน่อสวยมากๆเลยนะครับ เราให้ศิลานักปราชญ์ต้นนี้พิเศษนะครับ รวมส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ และต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างเปรอะมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับต้นนี้ให้ที่ หนึ่งร้อย บาทส่งฟรีนะครับ นี่สวยจริงๆนะครับ และต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ราชาวดีนะครับ นี่เห็นไหม ต้นนี้พิเศษไปเลยนะครับ แปดสิบ บาทไอ้ให้ไปเลย กระดูกขาวนะครับ สวยมากนะครับ เป็นไม้แยกหน่อ และต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ ให้ แปดสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบอนสีต้นอื่นกันต่อเลยนะครับ และต้นนี้นะครับมีนามว่าณเมืองนนท์นะครับ ด่างชมพูสวยมากๆเลยนะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ใครสนใจณเมืองนนท์ต้นนี้ไม้แยกหน่อนะครับ แล้วก็ด่างชมพูสวยแล้วนะครับ ตอนนี้เราแบ่งอยู่ที่ สองร้อย บาทส่งฟรีนะครับ ณเมืองนนท์แยกหน่อ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ และบอนสีต้นต่อไปนะครับ มีนามว่าขุนไกรนะครับ นี่ขุนไกรต้นนี้เป็นมอเป็นไม้แยกหน่อนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ดูความป้ายของเขานะครับ โอ้โห เมื่อก่อนต้นละ สองพันห้าร้อย เบบีนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม้แยกหน่อต้นนี้เราแบ่งไปเลยครับ ส่งฟรีด้วยนะครับ สามร้อย รวมส่งนะครับ ขุนไกรต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ดูดูดูสวยจริงๆนะครับ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ และนี่เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าเพชรจรัสแสงนะครับ นี่หน้าแดงสวยมากๆเลยนะครับ ใครสนใจเพชรจรัสแสงนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นราคาที่สวยอยู่นะครับ ยังจับต้องได้อยู่นะครับ ใครสนใจเพชรจรัสแสงต้นนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรี สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรามีลูกไม้กล่องสุ่มยังมีอยู่นะครับ ลูกไม้กล่องสุ่มนะครับ สามต้นหนึ่งร้อยส่งฟรีนะครับ ใครยังไม่ได้นะครับ ต้องรีบเลยนะครับ ตอนนี้ลูกไม้ที่สวนคุณกวางด่างสวยนะครับ แทบจะทุกต้นเลยนะครับ กล่องสุ่มนะครับ ย้ำนะครับว่าร่วมสนุกกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ สามต้นหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยช่วงนี้นะครับ รับรองครับว่าหนึ่งต้นมูลค่าเกินสองร้อยอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือแถมกันแจกกันไปเลยนะครับ เป็นคำขอบคุณแทนจากใจสวนคุณกวางนะครับ นี่ต้นนี้เป็นรัศมีเงินนะครับ ใครอยากได้นะครับ ทักกันเข้ามานะครับ รัศมีเงินนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ ผมสวยมากๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่สวนคุณกวางผสมเองนะครับ นี่เห็นไหม สวยมากๆเลยนะครับด่างเหลืองนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วนะครับฝากลูกไม้สวยๆบอนสีสวยๆราคาจับต้องได้ด้วยนะครับที่สวนคุณกวางแชนแนลนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ